ได้เลยค่ะ อุ๊ย วันนี้เปลี่ยนสี วันนี้เปลี่ยนสี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เออ พี่แอ๊กี
สวัสด ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับ อ่า
ท่านนายอำเภอปานาเระ
ให้เล้งนาเร่ให้เล้งนาเร่เล้งนาเร่เออ
ค่ะค่ะ อ๋อแหลงนาเระเราเนาะ
เออให้
ค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้
เล้งนาเร่ อ่า
ก็ขอสวัสดีท่านกรรมการทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านท่านนายอำเภอ
อืม
ปานาเระของเรานะคะ
เออ
เดี๋ยวพันนี้เลยค่ะ
เอาเชยไรครับเชยไร เดี๋ยว ถามพี่ที่ว่านายอำเภอเราพันนี่เลยนายอำเภอเชยไรนายอำเภอ
เชิญนาย อะไรนะพี่ภาคภูเพชร พี่ภาคภูเพชรค่ะ
เดี๋ยว
ทำการบ้านมาดี
สมมติว่า10 คะแนนเราให้5
ค่ะ
เพราะว่าเชยไรว่าเล่นชัด
นายพิภาคภูเพชรค่ะ
10 คะแนนได้5 คะแนนเชื่อวิภาคผู้เพชร
<laughs>
เอาที่นี่พี่แอ๊ะเชื่อไรเชื่อจริงพี่แอ๊ะ
ชื่อนางภัทราวดีเพชรสุวรรณค่ะ
นี
ตก่ใจนึกว่าแกจะบอกว่าชื่อพัชรีผู้เพชร
<laughs>
คุณนาย
ปลำมีโทกน้ำกรด
ตรงภัทราวดีไม่ใช่พัชรี
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะ
ค่ะ
พี่แอ๊ะเรียกว่าซื้อสีเขียวน้ำตาเค วันนี้สีแดงนะว่าน้ำตาเล่น มันไหม
วันนี้ไม่มีน้ำตานะคะ
อ๋อไม่มีน้ำตา
อ๋อไม่มีน้ำตา
วันนี้เพลงอะไรครับวันนี้
มีแต่รอยยิ้มค่ะวันนี้มีแต่รอยยิ้ม
วันนี้พี่แอ๊ของเราจะมาในบทเพลงแคทริยามารสีจะมาเต้น
นี
ชื่อเพลง่ว่าอะไรจะเกิดให้มันเกิด
นี่
เอาละเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับอำเภอปะนาเระนำโดยท่านวิภาคผู้เพชรและท่านคุณนายวัชพัชรีผู้เพชรนะครับ
ค่ะ
เราเปิดตัวเลยนะ
ค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พกความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยค่ะ
นี่
เอาละครับสำหรับอำเภอปะนาเระคนแรกคุณภัทราวดีเพชรสุวรรณกับบทเพลงอะไรจะเกิดให้มันเกิดปะนาเระ
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกันละกัง ดังดังให้กลบเสียงบ้านไกล คืนนี้เขามีงานแต่งกันเจ้าสาวคนนั้นน่ะเพื่อนฉันใช่ใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แต่แปลกใจที่มันไม่ใช่เรา เสียงแห่แตรวง กลองยาวกลางหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวก็ถือขันหมากมาเสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใคร เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แต่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกันละกังร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาห์ฉันไม่น้อยหน้านะคนหลายใจ เอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แต่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา เสียงแห่แตรวงแข่งลงกลางกลางหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวก็ถือขันหมากมาเสียงใครทักว่านั่นแฟนเก่าใคร เอ้ยช่างมันเถอะอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แต่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกันละกันร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล เขาร้องสุขสันต์วันวิวาห์ฉันไม่น้อยนะ นะคนหลายใจ เอ้ยช่างมันเถอะอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแต่แปลกใจที่น้ำไหลออกตาเอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแต่แปลกใจที่น้ำไหลออกตา
เออเออเออ เออ
อะไรจะเกิดให้มันเกิดนะคะ ท่านแรกจากอำเภอปะนาเระค่ะโอ้โห
เอออะไรที่เกิดให้มันเกิดแม่หมูที่เกิดก็ให้มันเกิดแม่งัวที่เกิดก็ให้มันเกิดวันนี้กูมาทั้งอำเภอเลยเออ
เหนียวแน่นเหนียวแน่นเหนียวแน่นนะคะเชิญเลยค่ะเชิญด้าน
เหนียวแน่น
ข้างหน้าเลยค่ะนำทีมมาท่าน
มา นำโดยท่านนายอำเภอวิภาคนะครับ
นายอำเภอมาเลยนะคะ
แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกนะฮะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
นะครับในส่วนของ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ท่านพันเอกสมคิดคงแข็งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผบชกทพ42 นะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณนายพัชรี
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยระวังนะคะระวังโอ้ย
ขอบคุณมากค่ะ
ฉัน
ขอบคุณค่ะ
เอ๊
อะไร
ไม่ใช่ศาลพระภูมิเดี๋ยวเรา
เออ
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 ตอนเดียวหนักรอหายใจไม่ออกตอนเดียว
โอ้โหกำลังใจเหนียวแน่นมากๆเลยนะคะ
พี่แอ๊ะยังอยู่ไหมพี่แอ๊ะ จะทำอะไรเกรงใจทรงผมดิฉันด้วย
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี
เออ
โอ้
่
โอ้คุณนาย
ขอบคุณค่ะ
คุณนายมาปิดท้ายเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วยกันแล้วพี่น้องช่วยกันอย่าขึ้นไม่ได้ เอา
อะไรจะเกิดให้มันเกิดค่ะอะไรจะเกิดให้มันเกิดช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่ว่าอะไรจะเกิดหัวชัวกูไม่ทิ้งกูไม่ทิ้ง
ขอบคุณค่ ขอบพระคุณมากค่ะ
โอ้โห ท่านแรกจากอำเภอปะนาเระนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังเลย
หันแรกเลย <laughs> เออเอา
ขอบคุณมากค่ะโอ
เอาเว้ยแพะลุด้แพะลุดเออ
ย
ขอบคุณมากค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เออ พี่เอ๊ะบอกว่าคืนนี้ที่แพ้ที่นาแต่ว่ากูได้คะแนนเยอะมากเลยจากพวงมาลัย เออ นั่นแหละน่าว่าได้รางวัลขวัญใจมหาชนไหมคืนนี้
ขอให้ได้เนาะ
นี
เออ เออ
ขอให้ได้เนาะ
่
เออ โอเคแล้วนะให้ไปพักผ่อนนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ค่ะ โอ้ย
สุดยอด
สุดยอดสุด